คำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าเรื่องพันนั้น มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบลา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 ซ่อนเสียใจที่เหลือใต้หมอนยามน้องซบหน้าแนบนอนฟังเสียงหัวใจพี่สิ แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้ และแม้ don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำแม่น้ำมนรู้ว่าเธอเกลียดฉันแต่มารยาทนิดนึงคนเคยรักให้เกียรติกันหน่อย ไม่ต้องรอที่เธอนั้นบอกว่าอยาก
สนใจสั่งซื้อเฮดการ์ดหาเฮดการ์ดราคาถูกราคาแค่ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อชิ้น รวมค่าจัดส่งแล้ว สามร้อยยี่สิบสี่ บาท ขอแนะนำร้านนี้เลยครับ ตามลิงก์นี้ราคาถูกใช้ดี โดนต่อยไม่มีเจ็บ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมที่ช่อง YouTube แล้วก็อย่าลืมไปซื้อของให้ผมด้วย เพื่อผมก็ได้มีเงิน